สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้สองคนนี้ก็โออาโออาโบบะโบบะอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
ขอมาดูบิล
ยอดยอดเงินที่เราสั่งเนี่ยทั้งหมด
อ่ายอดสั่งของอิฐวันนี้เช้านี้
ยอดค่าใช้จ่ายวันนี้
นะ
อืม
เดี๋ยวดูนะ
อืม
เฮ้ย ทำไม
นี่
โอ้ พันแปดร้อยสี่สิบบาท
ก้อนละกี่บาท
หก
ห้าจุดหกศูนย์
ห้าบาทห้าบาทหกสิบ
เออถูกหน่อยถูกถูกถูก
ห้าบาทหกสิบ
ถูกถูกอยู่นะถูกนะ
แสดงว่าเราซื้อเยอะนี่ปกติคอยซื้อก้อนละหกบาทห้าสิบนะ
อืม
เหรอ
อ
อืมื
ม
นี่ห้าบาทหกสิบถูกถูกถูกอยู่ถูกอยู่
อืมโอ้บล็อกบล็อกบล็อกดีดีอยู่บล็อกดีอยู่
โอ้มันมันมันมาแพงไงเพราะเหล็กเส้นนี้เนาะร้อยหกสิบบาท
ถูกอยู่
เออ
อ๋อเส้นละแปดสิบอยู่แล้วถูกแล้วแหละ
ก็ว่าเป็นพันแปดร้อยสี่สิบบาทเนาะ
อืม
อืม
นี่นะพันแปดร้อยสี่สิบบาทนะค่าค่าใช้จ่ายที่บล็อกกับเส้น
อืม ย้ำว่าอันนี้ยังไม่ได้จ่ายเขานะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าเมื่อกี้เขามาส่งเราไม่อยู่
อืมไม่เป็นไรเรา
อืม
เราต้องวิ่งไปไปจ่ายเขาที่ร้าน
จะได้ขับประจำไง
อืม
นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่
โอเค
สามร้อยก้อนไอ้ที่เหล็กเส้นสองเส้นนะ
อ่า สามร้อยก้อนเหรอ
นี่เอฟ ซี
ใช่ ไม่ใช่เรือแล้วก็
จะเหลือไหม
เรามีแผนอยู่
อ๋อเหลืออยู่แล้วนะฮะเอฟซี
เดี๋ยว สามร้อยก้อนเนี่ยเราสั่งมาเผื่อตัดเพราะว่าเวลาเราเข้ามุมอ่ะมันต้องได้ตัดอยู่แล้ว
เออ
อย่าตัดสั้นต่อไม่พอซื้อ
อ่า
เออ
โอ้นี่คือสโลแกนของช่างเรา
การสั่งอิฐบล็อกเราคำนวณปุ๊บเราจะสั่งมาเป๊ะเท่าที่เราคำนวณไม่ได้เรา
อืม
อ่าอ่าเฮ้ยพี่บ่าวทำอะไรอ่ะ
ต้องเหลือเผื่อตัด นะ
นี่ผมมีทางอยู่
ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่อง
เอาแกะแบบเลยบอก อ่ะเราก็แกะแบบเลยต่อเลยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้มันรูปร่างเลย
เพราะว่า
อ๋อ
งานมันจะได้เดินอ่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น
มาเด็กๆ
แกะแบบเด็กๆช่วยกัน
อ่า
ตอนนี้ทีมงานเราก็
ตีตีตี
เอาขี้ตอนมาเร็ว
พี่บ่าวก็จะจัดเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมหาขี้ตอนก่อนนี้พี่ ตอนนี้
อะไรคือขี้ตอน เหี้ยมุมนั่นคือแก
เดี๋ยวบอกนะแล้วก็จะทำการ
ก็ช่วยกันแกะแบบนะท่านผู้ชมหลังจากปูนแห้งแล้ว
ชุดสุดสวย
โอ้ เฮ้ย อะไรวะ
โลโลโล โล
เดี๋ยวเลยดีเดี๋ยวเลย
เออเอาเข้าไปนะโกโกไลก็ถ่ายเจ้าเอาเข้าไปเจ้า
เต็มหน้ากล้องค่อยเลยเนาะ
หน้ากล้องโกโกไลนู่น
อืมเอาสวยงาม
พี่บ่าวมาโออาโออาให้พี่นายหน่อย
บิด
แล้วก็ยืนต่อพี่นายเลยนะพี่บ่าว
อ่าเดี๋ยวเราไปแกะ แม่
เอาตาโทรศัพท์ถ่ายใครนะ
ไม่รู้อะใครใครอะ
แกะแบบก่อนนะครับผม
ถ่าย
ได้ ผมจะวิ่งไปแกะแกะตรงนู้นนะครับ
เอามาตรงนู้น
ตั้งกล้องให้พี่นายอยู่นะครับ
แล้ว
ผมจะต้องไม่เอาอะไรเคาะนะมันจะแตก
โอ้โห
ยกเอาเลยมีได้แล้ว
โอ้เสือเออ้
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงผมตั้งกล้องอยู่
งามเลยเนียนกริบเลยสิ
ให้ให้
ไอ้ยา
ฮะรอโกอะไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าคืน
สวยสวย
ผมยังตั้งกล้องไม่เสร็จเลย
โกโกโกอะไรยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
สวยสวยสวย
นั่นไงกล้องผมอ่ะ
เออ
สวยสวย
ผมตั้งอยู่
งานเข้าโกอะไรยังไม่ได้ไอ้ไอ้กัปตัน
ดูขอบ
เอ้ยเอาเหล็กเก็บอะไรนะ
ดูขอบเนียนกริบเลย
เอาแล้วกัปตันครับผมมา
ไอ้อยู่
อ้าว
ไม่ได้ นี่นะ เอาเอาออกเลยก็ได้ เอาเหรอ
เดี๋ยวเหล็กออกเลย
ถือถือ
เออ
เสือ
สวยงามดีสวยงามดีครับดูขอบ
ก็
โอ้ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ ดูเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงบ้านขึ้นแล้ว
คือว่า ไม่สุดมันไม่สุด
ฮะ
เขาไม่ไปเราเสริมเยอะมาก สุดมากอ่ะ
ไม่มีสุด
บ่าวไทสู้สวัสดีครับ
เออ ครับผมรอครับรอ
มีแต่
ตอนนี้เราก็
นี่ฮะ
เอาคุณนักได้
กุณะกุได
สรุปค่าใช้จ่ายค่า
แล้ว ป๊อกโกได
โอเคแล้วครับคุณได้
อิฐบล็อกไม่ตีเรียบร้อย
แล้วจระเข้ พอตั้งกล้องเสร็จปุ๊บก็เสร็จพอดี
ครับผม
ใช่ไม่มีอะไรเลย
นี่ได้เยอะเลยนี่
สรุปไม่มีอะไร
ไปสรุปอิฐบล็อกข้างในอีกที
อืมนี่ฮะเอฟ
ไม่ยอดยอด
ซี ตอนนี้พวกเรารื้อแบบแล้วก็
ยอด มันมียอดอะไรราคายอดยอดราคาบล็อกอ่ะ
อ่า
ผมเห็นแล้ว
โอเคครับเอฟ
จะทำการ
ซี
เอาอีกแล้วตั้งแต่มาแล้ว
ก่อบล็อกแล้วนะครับวันนี้ เอฟ ซี
แต่เล็ก
ฝากคลิปไว้เท่านี้
โอเค
วันนี้น่าจะได้สักฝั่งหนึ่งได้ไหมฝั่งหนึ่ง
ไหน
ต่อเลย
อะไร
ก่อบล็อก
ทำไม
ได้ไหมสักสองฝั่งสามฝั่งหนึ่งฝั่ง
ไม่เราต้องต้องกรอบก้อนก้อนสี่ฝั่งเลย
สี่คน
อ๋อสี่เลยรอบเลย
สี่คนก่อสี่พังเลย
กะว่าให้ได้ถึงหน้าต่างแล้วก็พัก
อ้ยา
วันนี้ผมตั้งหน้าต่าง
โอ้โห
เออ
มันมัน
มันต้องได้ไม่ได้ไม่ได้หรอกมันต้องได้สิ
มันสีเกินนะหัวหน้า
ก่อพร้อมกันสี่ด้านเลยบอก
ไม่เกินเราก็ต้องให้มันได้
อ่าเรามีหลายคนไง
คนละได้ไง
แต่ว่าเราต้องเห็นใจคนที่ก้อยก้อยปูนให้เราด้วยนะ
ก็ใครก้อยเราก้อยเราก้อยเลยใครก้อยเลย
น้องก้าวบอกผมใช่ไหม
เออ
ผมใช่ไหมพี่บอก
เออน้องก้าวเออก้าวถนัดนะคุณ
ไม่ไม่ ผมผมไม่ไม่เคย
เออ
เบื้องต้นนี่จะทำวงกบก่อนเนี่ย
ฮะ
ยิงวงกบก่อน
ยิงวงกบก่อนนะ
ประตูก่อน
อืมจะยิงบงกบก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เชื่อมก่อนทำ
เฮ้ยทำวงกบก่อนขั้นแรกเลย
ใช่แหละ
วงกบประตูก่อน
อ่าหรือไม่ว่า
วงกบประตูก่อนอันดับแรก
อืม
ยายว่ายายผสมเองยายบอกโอ้โห
ทำตรงนู้นก่อนเดี๋ยวผมค่อยทำวงกบเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
เออเดี๋ยวเราแยกแยกแยกทำเนาะอย่าทำอย่างเดียว เราก็บล็อกไปแล้วก็ในก็เชื่อมเหล็กประตูไป
อ่าได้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 
ไม่ไม่อู้งานไม่ต้อง
เดี๋ยวผมรับผิดชอบวงกบประตูเอง
งานจะได้เดิน
ไม่เดินไม่ได้ทำ เอฟ ซี ได้ดูหลายๆอย่างพูดตรงๆเลยนี่
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวดูดูอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่แหละงานก็จะเดินด้วย เอฟ ซี ดูหลายๆอย่างด้วยนะครับผม
อ่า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 
เออ
ฮะ
นะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี เราก็วางแผนไปด้วยแล้วดูการ
เดี๋ยวผมจะทำวงกบประตูหน้าต่าง
พื้น
เออ
เอง
ดูลวดลายลวดลายที่เห็นนี่คือลวดลายที่ผม
โอ้โห สวยนี่
อืม
ทำเองนะครับ
เป็นไม้กวาดใช่ไหม
ใช่คลาสสิก
ที่
คือข้อดีของซีแพคเรามันไม่ได้มาตรฐานไงปูนไม่ได้
คุณครูผมสอนมา
ฮะ
มาตรฐานเขาผสมมันดี ถ้าเราผสมเองมันไม่ได้หรอกเรา ช่างมันหลายหลายคนมันใส่ทรายอะไรเยอะมันจบมันไม่นานหรอก
อุดปูด อ่าอ่ามันมันพอใส่ทรายแล้วมันก็
นั่นแหละร่อน
คนนี้จะเอาน้อยคนนั้นจะเอามากมันก็กลายเป็นว่า
นั่นแหละ
ไม่ได้มาตรฐาน
เอาอันนี้จบแข็งแรงเยอะเขาผสมให้
ไม่พอดีป่ะ
อ๋อ
มาตรฐานอยู่แล้ว
พอช่างเราเยอะเนาะเราก็ต้องสั่งไอ้นี่ที่มันทีเดียวเลย
เลยบอกไม่ทำไม่ทำก็ไม่ได้อีกเนาะช่างก็
ฮะ
อ่ะ
เฮ้ยเยอะๆๆบอก
เออ
นี่ก็คลิปสั้นนะครับผม
เดี๋ยวบอกโอ้ย บอกเองว่ากูไม่ธรรมดา
แกะแบบนะผมแบบก็คือ
โอเคครับรอครับสวัสดีครับ
เออ ก็ประมาณนี้นะครับเอฟซีตอนนี้พวกเราแกะแบบแกะอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปพวกเราจะทำการ
แกะเสร็จได้ไงภายในหนึ่งนาที กับตันตั้งกล้อง ไม่ทันเลย
นะครับก่อฉาบแล้วก็เอ้ยก่ออิฐเนาะก่ออิฐก่อบล็อกนะครับ แล้วก็ยิงทำกรอบประตูวงกบนะทุกท่านนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เหยียบใกล้แล้ว ใกล้เหยียบแล้ว